แก่งลำดวนเป็นแก่งหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความสวยงามแปลกตา มีเกาะแก่งหินที่มีรูปร่างแปลกตา ที่เกิดจากการกัดเซาะของสายน้ำลำโดมใหญ่ที่ไหลมาจากเทือกเขาพนมดงรัก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของอำเภอน้ำยืน เนื่องจากมีความสวยงามตามธรรมชาติ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวและการคมนาคมสะดวก แก่งลำดวนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหนองขอน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานี สังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แก่งลำดวนยังเป็นแหล่งที่พบพันไม้ชนิดใหม่ของโลก ได้แก่ ต้นจิกไทย เป็นพันไม้ถิ่นเดียวของไทย พบเฉพาะที่แก่งลำดวน ขึ้นในป่าดิบแล้ง ริมลำธาร นอกจากนี้ แก่งลำดวนยังเป็นสถานที่ที่พบปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีกุ้งจำนวนมากมายมหาศาล ได้พร้อมใจกันขึ้นมาเดินทวนกระแสน้ำบนลานหินบริเวณแก่งลำดวน ในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปี ซึ่งมักจะพบปรากฏการณ์นี้ในช่วงเวลากลางคืน กุ้งเหล่านี้ต่างพากันมุ่งหน้าสู่พื้นที่แหล่งต้นน้ำลำโดมใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคระหว่างทางมากมายเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ และภารกิจนี้ยังเป็นความลับของธรรมชาติที่รอให้เราเข้าไปค้นหา